ครับสวัสดีครับวันนี้ผมสำเริงผู้ผลนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนทุเรียนอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองนะครับ ก่อนอื่นก็พบเจ้าของสวนก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ทักษ์สวัสดีครับทักแนะนำตัวให้กับ
ครับ
ในกล้องหน่อย
ผมชื่อกฤษดานามสกุลย่องแก้วชื่อเล่นว่าพี่คัก
พี่ทักษ์ปลูกทุเรียน ในสวนนี้มีประมาณกี่ต้นเนี่ย
ก็ประมาณ เกือบ400ต้น
โอ้400ต้นนะฮะทุเรียนที่เราเห็นนี่คืออายุประมาณกี่ปีครับเนี่ย
ครับ นี่ก็ประมาณอายุ10 ปี
อ๋อ10 ปี ช่วงนี้ก็จะหลายหลายพื้นที่นะที่ผมไปดูแปลงมาคือส่วนใหญ่ดอกจะร่วง แล้วก็ไม่ค่อยติดดอกก็เลย วันนี้ได้มาเยี่ยมสวนก็เลยอยากจะให้พี่ทักษ์แนะนำนิดนึงว่ามีการดูแลยังไงทำให้ ทุเรียนสวนเราติดดอกทุกต้นเลย
ก็พอดีที่ได้รู้จักกับน้องไก่
ครับ
น้องไก่ก็ เป็นตัวแทนของ ยูนิไลฟ์ขายของเนาะ
ครับครับ
พี่ก็เลย น้องก็แนะนำให้พี่ลองมาทดลองใช้
ครับ ครับ
พี่ก็ใช้มาก็ประมาณช่วงทำใบ
ทำใบทำใบก็ดูแลทำใบด้วยนะครับ
ทำใบด้วยอยากทำใบแล้วก็มาน้องก็แนะนำจำพวกอาหารสะสม
อ๋อสะสมชุดสะสมนี่พี่ทักษ์ฉีดไปกี่เที่ยวครับเนี่ย
ก็ฉีดประมาณ ชุดสะสมก็ 3-4 รอบแหละ
อ๋อ3-4 รอบแล้วพอ 3-4 รอบก็จะใช้ชุด
3-4 รอบ เปิดตาดอก
แล้วก็นี่เปิดตาดอกไปแล้วด้วยนะครับ
เปิดครั้งหนึ่งแล้วนี่
ครับส่วนปุ๋ยทางดินล่ะพี่ทักษ์ใช้อะไรมั่ง
ของยูนิไลฟ์
ครับ
ก่อนสะสมก่อนเอาดอก
สูตรสีอะไร
สีจอบสีเหลืองอ่ะ
สอบสีเหลืองเซเว่นก็เป็นสูตร9929นะ
9929
ก็สะสมก่อนที่จะเปิดตาดอกนะครับ
หน้าก่อนเปิดตาดอก
อันนี้ก็คือดอกที่ออกมานี่คือประทับใจแล้ว
พอแล้ว
ประทับใจแล้วสำหรับวันนี้ผมกับพี่ทักษ์ก็ขอตัวไปก่อนไว้โอกาสหน้าเรามาพบกันที่สวนนี้อีกนะครับขอบคุณมากครับพี่ทักษ์
ครับผม สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ